เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง 151 แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนั้นเพื่อนมาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Quillen นะมาลุยใน rank ประมาณ Supreme 70 กว่าดาวนั้นเพื่อนผมว่าต้องมีเพื่อนๆบางคนที่กำลังดูคลิปนี้แล้วสงสัยนะว่าเอ้ย Quillen ใน rank 70 ดาวเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ครับทำไมถึงกดมาผมจะบอกเลยว่าเหตุมันเกิดจากที่ผมแพ้มาหลายตามากๆนะเพื่อนๆคือผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่อนข้างที่จะหัวอุ่นๆนิดหน่อยนะเพื่อนก็เลยแบบหยิบ Quillen ประชดชีวิตเลยถ้าชนะก็ชนะครับถ้าแพ้ก็แพ้ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าทางผมเนี่ยก็จะเล่นให้เต็มที่นะเพื่อนไม่ได้หยิบมาโยนแต่อย่างใดนะครับโอเคมาเพื่อนๆมาโฟกัสในส่วนทางด้านของตัวเกมกันบ้างดีกว่าตอนนี้ผมเจอเป็น วันเดอร์ป่าด้วยนะครับคือบอกเลยว่า Quillen นี่แพ้สุดๆนะถ้าถามว่าล้วงเข้าไหมนี่ไม่ค่อยเข้าแน่นอนนะครับแต่ว่าผมก็จะทำให้เต็มที่นะเพื่อนสวยฮะแล้วเป็นทางด้านมูลาด first blood ไปแล้วแล้วตรงนี้ผมโดนยูเอป่วนนะโอ้โหกลับบ้านตั้งแต่ต้นเกมโอเคฟาร์มฟ้าเสร็จแต่ว่าตรงนี้เหมือนจะมี fight หรือเปล่าเรียวมาเข้ามาแทงไปหนึ่งจึกแล้ว flicker หนีออกไปผมโดนไปหน้าวันเดอร์ตีใส่แต่ว่ามีมูลาดมาช่วยยำบอกเลยว่าเละแน่นอนนะวันเดอร์ยังไงดูดิก็ผมจะฟันเขาตายอ่ะเพื่อนแพ้ไม่แพ้อะโคตรอึดเลยนะวันเดอร์คือ target หลักๆตอนนี้ผมมีแค่ UA กับทางด้านของยอนเท่านั้นนะที่จะล้วงง่ายที่สุดเนาะก็ต้องมาคอยดูแล้วกันนะเพื่อนว่าผมจะสามารถทำได้หรือเปล่าแล้วตรงนี้กาลีก็โดนไปด้าน UA เก็บไปนะครับ เทนนี่เดินดีมากนะโอเคมาเอามังกรกันต่อเลยแล้วกันนะครับตรงนี้คิดว่าน่าจะได้หรือเปล่าถ้ามีแค่เทนตัวเดียวแต่ผมว่าไม่น่านะ <laughs> นั่นไงเริ่มมาล้อมกันแล้วครับ ผมไม่อยากเสี่ยงตีต่อนะตรงเนี้ยก็เลยแบบเพราะว่าเห็นเขาอยู่ในพุ่มอ่ะไม่รู้เขามีเยอะหรือไม่เยอะครับเสียมังกรดีกว่าเสียชีวิตนะเพื่อนก็เลยตัดสินใจที่ไม่เอาดีกว่าตรงนี้ก็เจ๊งไปเลยนะครับไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเนาะโอเคแต่ว่าตรงนี้เป็นด้านเอลสูได้เทนมาอยู่แล้วเพื่อนเราก็มาเก็บให้1ตัวนะอ๋อเอลสูตัวเดิมโอเคสวยครับ เอาเรื่อง เดี๋ยวผมมาตัดคลิปล่างเขาก่อนแล้วกันตรงนี้ ไม่ตีมังกรโหรออะไรงงโอเคครับ เป็นธรรมดาที่ป่าต้องโดนนะถ้าไม่เอามังกรผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับตรงนี้ ชิวๆอยู่แล้วเราก็ฟาร์มไปต่อนะเพื่อนไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงนะครับการที่เราไปพิมพ์ตอบโต้เงี้ยผมว่ามันจะทำให้เราเสียสมาธิเล่นนะคือตอนเล่นอยู่อ่ะผมก็อยากจะพิมพ์ตอบโต้ไปนะแต่ว่า คิดดูแล้วไม่เอาดีกว่าผมเอาสกอร์ไปตบหน้าเขาดีกว่าผมขี้เกียจพิมพ์เยอะนะเล่นของเราให้ดีครับแค่นั้นพอนะผมคิดแค่นี้นะผมไม่สนใจอะไรแต่ว่าตอนเล่นอยู่มันมีความรู้สึกที่อยากจะพิมพ์ตอบเขาไปจริงๆนะ แต่ดีที่กั้นใจตัวเองไว้ได้อยู่ครับโอเคผมก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะ Quillen ในช่วงต้นเกมมันเป็นตัวที่กากมากๆนะผมใช้คำว่ากากเลยนะเพื่อนเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ไหวเอาด้วยนะครับคือยังไงดีตรงนี้ได้หรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยครับพลาดโดนไปทางด้านของวันเดอร์เกี่ยวนะโดนเลียวมาแทงไปเต็มๆด้วยนะครับเมื่อกี้โอเคลุยต่อครับตรงนี้บอกเลยว่าต้องมีปะทะต้องมี fight กันหน่อยปึ๊บๆแล้วเก็บไปด้าน UA ไปได้นะสวยงามฮะมากันป้อมกันต่อนั้นเพื่อนไม่รู้ว่าจะกันไหวหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้เซฟิล่ากด heal โอเคพอมีเลือดแล้วออกไปหายอนหน่อยดีกว่ามาดีเพื่อนจิ้มไปก่อนแล้วเป็นทางด้านยอนโดนโอ้โหยอน flicker ออกแล้วเทนเข้ามารับได้โคตรสวยจังหวะนี้ผมไม่น่ารอดว่ะโอเคเรียบร้อยครับ น่าเสียดายเดี๋ยวผมจะให้ดูแลเพื่อนดูครับ ผมล้วงเทนเหรอวะเมื่อกี้โอเคเพื่อนลุยต่อหลังจากที่เกิดมาแล้วเนี่ยล้วงเทนของจริงมาดีเรียบร้อยครับแล้วเก็บไปด้านเทนได้ตรงนี้ยูเอบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนนะเป็นด้านมูราดสับไปหนึ่งทีและตรงนี้วันเดอร์เลือดเหลือน้อยหรือเปล่าควรโอ้โหก็จะตายผมจะตายแล้วเนี่ยโอเคสวยฮะแต่ว่ายังได้เป็นด้านของวันเดอร์มาอยู่นะคือมันแพ้จริงๆนะ Quillen น่ะมันแพ้วันเดอร์จริงๆครับ <laughs> กว่าจะฟันวันเดอร์ตายนี่ผมจะตายแทนเองโอเคหลังจากที่ได้วันเดอร์มาเราก็เปิด Dark ต่อเลยแล้วกันนะเพื่อนผมคิดว่าเพื่อนผมเขาน่าจะไหวนะไม่น่ามีอะไรห่วงตัวเองครับตอนนี้ <laughs> จะโดน Dark ฆ่าตายอยู่แล้วโอเคตีไปก่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับจะได้หรือไม่ได้มูราดมาช่วยผมหน่อยโหร้องเรียกเสียงหลงนะฮะจังหวะนี้โอเคแล้วก็เก็บไปในด้านของ Dark Slayer ไปได้นะเดี๋ยวผมรีเลือดแป๊บฮะลุยต่อที่ตรงนี้บอกเลยว่าต้องมีศพแน่นอนนะถ้าผมหายตัวมาแบบนี้แล้วยูเอะปุ๊บปับเรียบร้อยครับเก็บไปด้านยูเอะไปได้แล้วยอนตามไปหนึ่งตัวโอ้โห บอกเลยว่าเทนไม่ต้องกันใครแล้วเพื่อนหายหมดหายหมดโอเคเทนเขาน่าจะรอดครับ <laughs> สไลด์ติดคือด้วยหรือว่ามันข้ามไม่ได้วะผมว่ามันน่าจะข้ามได้นะแต่ว่าผมผิดเหลี่ยมไปนิดนึงครับ ไม่เป็นไร เราก็ลุยกันต่อเนาะตรงนี้ผมหายตัวมาก่อนโอ้โหแล้วเจอเมด้านเทนตัวเบลเลอร์เลยเกือบโดนก็ไถนะครับดีที่ว่าหายตัวของผมมันยังอยู่นะ <laughs> มูลาดระวังด้วยนะครับอาจจะโดนเลียวม้ากับเทนปิดได้นะ แล้วมูลาดผมบู๊ไง สุดจัด โอเคตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนั้นเพื่อนผมคาดว่ามันน่าจะยังไม่มีอะไรเร็วๆนี้แน่นอนนะป้อมก็ค่อนข้างสูสีกันเลยแหละฝั่งผมอาจจะโดนเยอะกว่านิดหน่อย แต่ก็ ยังพอรับได้ครับยังพอรับได้ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นเนาะ โอเครอผมคิดว่าอาจจะต้องดักนะเพื่อนๆถ้าเราแบบเปิดตัวผงผางไปนี่อาจจะโดนเขาเสิร์ฟได้ครับทีมเขาก็ค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกันโอ้โหแต่ว่าโดเบด้านเปิด map ว่ะ เขาเห็นตัวผมแล้วดิ ผมต้องหาพุ่มยืนใหม่แล้วครับอยู่นานแบบนี้ไม่ได้นะ Quillen ถ้าจะล้วงพยายามเปลี่ยนตำแหน่งซุ่มบ่อยๆนะเพื่อนแล้วก็คือพยายามอย่าโผล่ใน minimap บ่อยด้วยแล้วกันนะเพื่อนพยายามเดินให้แบบเงียบที่สุดนะครับ ให้เขาไม่เห็นตัวเราเลยยิ่งดีนะแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้หรอกพยายามโผล่ใน minimap ให้น้อยที่สุดอ่ะผมพูดแค่นี้แล้วกันเนาะเล่น Quillen เก็บลายเดินดีๆครับผมบอกเลยว่าการที่จะล้วง carry นั้นง่ายๆแน่นอนนะ โอเคเนี่ยจังหวะนี้ผมรอให้เขาแบบเดินแบบหลวมๆตัวกันเข้ามาเยอะๆก่อนนะเขาจะไม่ทันระวังหลัง carry เขาครับแบบเนี้ยก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะล้วง carry เขาได้ง่ายมากขึ้นนะครับดูอย่างช็อตนี้นะโอเคสวยครับแล้วก็ได้มาเลยนะครับเห็นว่ามันไม่มีใครกันยอเลยนะเมื่อกี้มีแค่ UA ที่อยู่ใกล้ๆครับแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยเช่นกันนะคือบางกับบางอะเนาะเพื่อนๆเอาแล้วจังหวะนี้เรียวมะบอกเลยว่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บสวยฮะแล้วได้เป็นด้าน shutdown ต่อนะเพื่อนคือ บางกับบางอะใครจะมาบังให้ใครอะต่อให้มาบังให้ผมก็ว่ามีค่าเท่าเดิมนะเพราะว่ามันตัวบางคู่ไงมันยังไงมันก็ต้องมีคนโดนอยู่แล้วนะครับโอเคจังหวะนี้เหมือนจะเห็นยอนตี buff แดงอยู่นะผมรอก่อนแล้วกันครับเล่น Quillen ต้องใจเย็นเนาะเรียบร้อยครับจังหวะนี้บอกเลยว่าจ่าย flick หนีไปโอเคแล้วยิงผมถอยหลังไม่รอดอยู่ดีฮะแล้วได้เป็น Legendary จากยอนมาเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โหแต่ว่า <laughs> map สว่างว่ะผมโดนเขาเปิดตาครับอยู่นานไม่ได้นะเพื่อนคือถ้ารู้ว่าโดนเปิดตานี่ต้องรีบชิ่งออกมาเลยนะครับสำหรับ Quillen เนาะอยู่นานเดี๋ยวเป็นเรื่องฮะอุ้ยแล้วตรงนั้นยังไงได้หรือเปล่าเรียวมะเหมือนจะเห็นเรียวมะเลือดเหลือน้อยแต่ว่ากลิ้งหลบไปได้นะโอเคไม่เป็นไรเพื่อนทำดีแล้วนะครับ ลุยต่อฮะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเกมกำลังเข้มข้นเลยนะจากต้นเกมที่แบบเราโดนค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่นะแต่ว่าก็ฟาร์มหาเงินจนมีของเริ่มไปพูดคุยกับทีมเขาได้นะเริ่มคุยกับทีมเขารู้เรื่องนะ <laughs> ต้องพูดคำนี้ครับเริ่มคุยกันรู้เรื่องนะถ้ามีของโอเคลุยต่อนะเพื่อนทีมเราก็ได้ป้อมได้คิวแบบไม่หยุดยั้งเลยนะครับตอนนี้ โอเคป้อมบนตรงนี้ต้องมาลุ้นกันนะว่าไม่ต้องลุ้นแล้วครับตัวเบลเลอร์มาเลยนะเดินถือโล่ถือดาบมาไม่เอาก็ได้วะเพื่อนแต่ว่า ผมพยายามจะล้วงอยู่นะครับตอนนี้แล้วเป็นด้านยอนปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหไวจัดหายไปเลยนะสำหรับยอนต่อให้เทนเปิดตาทำอะไรมาก็ไม่ทันแล้วเพื่อนผมส่งยอนกลับบ้านแบบบลูทูธเรียบร้อย โอเคจังหวะนี้ก็อตสเลเยอร์จะเกิดนะเพื่อนต้องมาคอยลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า ผมติ๊กให้เพื่อนเอา dark นะจังหวะนี้แต่เหมือนเพื่อนผมเขาจะได้ kill ว่ะโอเค อาจจะจบได้ก็ได้นะครับเราได้ kill เข้าไปถึง2ตัวแบบนี้เนาะลองฝืนขึ้นดูก่อนนะถ้ามันไม่ได้จริงก็ค่อยว่ากันเฮ้ยแต่ว่า เฮ้ยแต่ว่าเราเสียไปอีกหนึ่งแล้วนะครับเป็นทางด้านมูลาดเนาะแล้วก็เอลสุไม่อยู่ด้วยผมคิดว่าไม่น่าจะได้แล้วนะเพื่อนไปรอเพื่อนดีกว่าครับรอเพื่อนเกิดแล้วก็ไปเอา Dark พร้อมกันดีกว่าเนาะเอาโอเคตัดภาพมาที่จังหวะเอา Dark เลยแล้วกันนะเพื่อนคิดว่าช็อตนี้น่าจะได้แล้วแหละเพื่อนเราอยู่ครบนะแล้วก็ทีมเขาเสียเรียวม้าไปด้วย1ตัวนะครับตอนนี้ Dark ตรงนี้น่าจะเป็นของเราไปได้ไม่ยากนะโอเคแล้วเก็บทางด้านของ God Slayer ไปได้ขออภัยนะครับมันคือ God นะไม่ใช่ Dark ลุยต่อครับปล่อยที่เลนกลางไปเลยแล้วกันนะตรงนี้หายตัวไปก่อน1 step แล้ววันเดอร์บอกเลยว่าไม่เอาก็ได้เพื่อนเทรนมาไล่ที่นะฮะอยู่นานไม่ได้นะครับ Quillen นี่ <laughs> ค่อนข้างที่จะเป็นตัวบอบบางมากๆเลยนะในตานี้ดูผมหวดกับวันเดอร์ผมมี buff คองเนี่ยคิดดูดิเขาตีผมหลับเลยอ่ะโห ผมพลาดด้วยครับไปสู้กับเขาตอนเขามี ulti นะคิดว่าเขาใช้ไปแล้ว โอเคเรียบร้อยจังหวะนี้เกิดมาแล้วเอาไปหน้าเรียวมะลงไปสวยงามฮะไป let's go ลุยต่อไม่รู้ว่าจะจบได้ไหมครับแต่ก็ต้องพยายามลุยต่อนะตอนนี้ก็น่าจะเหลือเป็นด้านแผงหลังตัวบางๆแล้วแหละเหลือยอนยูเอะแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ช่างเอาครับเดี๋ยวขอแก้ของแป๊บหนึ่งนะเพื่อนต้องออกมาเป็นก่อเกิดแล้วนะครับมันค่อนข้างตึงนะการตายหนึ่งชีวิตนี่มันรอนานมากๆนะผมก็เลยแก้มาเป็นก่อเกิดซะเลย แล้วคือ Quillen มันต้องเป็นตัวที่ใช้ speed ในการวิ่งไปล้วงใช่ไหมเพื่อนๆมันไม่มีรองเท้ามันก็จะล้วงยากนิดหน่อยนะครับแต่ว่าต้องยอมนะผมว่าก่อเกิดยังไงก็ดีกว่านะครับตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะออกมาเป็นก่อเกิดเนาะแทนรองเท้าไปเลยแล้วกัน เอาโอเคเหมือนเพื่อนผมจะได้ทีมเขาไปถึง2ตัวนะเดี๋ยวผมเคลียร์กลางแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปเก็บวันเดอร์ให้นะตรงนี้ไม่น่าจะรอดโอเคเสียเกิดไปนะปุบปับมาหวดกันต่อมาหวดกันต่อนะเห็นบ้านเพื่อนผมไม่ไหวเขาจริงๆนะ1-1ยังไงก็แบบสู้ยากนะครับแต่ดีที่ว่าผมซื้อเคียวหลังเขาไงก็เลยแบบชนะเขามาได้นะตรงนี้โอเคยังไงต่อดีฮะมาดูกันหุยยอนว่ะเรียบร้อยมูราดปั่นหรือเปล่าตรงนี้ปึ๊บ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 โอเคได้เกิดยอนว่ะผมรอเลยผมรอเลยปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับนอนบ่อโอ้เมื่อกี้พลาดไปแบบนิดเดียวนะ ลุยต่อครับตรงนี้บอกเลยว่ายูเอะไม่รอดนะคือไม่ยอมกลับบ้านก็จะโดน Quillen แบบนี้เนี่ยแหละครับแล้วผมก็โดนเปิดตาโดนยอนยิงอีกแล้วตายอีกแล้วโอเค เฮ้ยเกมมันจะตึงๆอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเพื่อนๆเรียบร้อยฮะแล้วเป็นด้านเอลสูเก็บเทรนมาได้ช็อตนี้เอาเรื่องโอเคคิดว่าเรียวมาตรงนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะยังไงเสียเกิดมาแล้วโอ้โหสับเป็นล็อกชิลแต่ว่าก็มีอาจต้านทาน damage ทีมเราได้อยู่ดีนะทีมผมนี่ late game แรงทุกตัวนะครับแต่ว่าความอึดนี่-0ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตทีมผมไม่มีตัวแท้งเลยนะครับ support เป็นเซฟิล่าเนาะเน้นแบบ poke ระยะไกลทำให้หนืดอ่ะแต่ว่าตัวยืนเนี่ยไม่มีจริงๆครับ ก็น่าเหลือเชื่อนะ <laughs> ที่เกมมันมาถึงขนาดนี้ได้นะครับไม่รู้ว่ามันมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงนะแล้วยูเอะบอกเลยว่าระวังหลังดีๆสวยฮะแล้วเก็บไปหน้ายูเอะไปได้ตรงนี้โหย เดินเพลินๆนี่หายนะเพื่อนโอเคทีมเขาเสียชีวิตไปถึง3หน่วยแบบนี้ยังไงดีจะขึ้นบ้านได้หรือเปล่านะครับคือจริงๆมันได้ขึ้นหลายรอบแล้วแหละแต่จบเขาไม่ได้สักทีนะ ผมว่าอาจจะต้องรอก๊อตวันเพื่อนคิดว่านะอีก1นาทีข้างหน้าครับถ้าก๊อตเกิดก็คงต้องเอาแล้วแหละ ผมว่าต้องใช้นะลำพังเราขึ้นป้อมเองนี่น่าจะยากมากเลยนะครับตอนนี้ที่ทีมผมแบบยังไม่โดนเอาบาแลกผมว่าส่วนหนึ่งเรามีกาลีด้วยนะเพื่อนเป็นตัวที่กันบ้านได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้ผมก็คอเกมให้เพื่อนแบบทำคีบข้างนะรอก๊อตเกิดเพราะว่าตอนนี้เราได้โซนแผนที่แล้วนะครับได้โซนแม่น้ำตรงกลางแล้วเนาะทีมเขาก็จะขึ้นมาทำเรายากนิดหน่อยเนี่ยคีบเราเข้า3ทางสูงๆเลยแบบนี้มันเป็นเรื่องยากมากครับที่เขาจะเข้ามาลาดก็อตสเลเยอร์เราได้นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าลาดไม่ได้นะมันก็ลาดได้แหละแต่เขาก็ต้องเสียเวลาในการทำคีบอ่ะไม่งั้นป้อมเขาจะแตกครับ โอเคผมว่าเราน่าจะได้นะตรงนี้โอ้โหเสียวว่า เสียววาบเลยวันเดอร์เข้ามาเมื่อกี้โอเคน่าจะจบแล้วแหละ fight นี้ผมว่านะเรียบร้อยฮะแล้วเก็บไปหน้าของเทนไปได้ด้วยนะเสียไปถึง3หน่วยแล้วตรงนี้ยูเอน่าจะเป็นหน่วยที่4โอเคโดนเอลสูซูมยัดหน้าไปเลยนะไม่ทันได้ทำอะไรแล้วครับกดแข็งเสร็จตายเลย เหลือยอนตัวเดียวอะไม่น่าจะกันได้แล้วแหละผมว่าถ้ายอนกันได้นี่สุดจัดนะ โอเคน่าจะจบแล้วเพื่อนโอ้โหหลังจากที่ฝ่าฟันกันมายาวนานนะเกมนี้ก็25นาทีเลยนะเพื่อนเล่นแบบว่านิ้วหลุดนิ้วชากันไปเลยนะตานี้กว่าจะได้ชัยชนะมาแล้วเชื่อไหมหลังจากที่ผมจบตานี้ไปตาต่อไปผมแพ้แบบโคตรไวอ่ะตานี้ผมเล่นไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้อย่างน้อยก็ได้คลิปมาลงใน YouTube ก็พอแล้วครับ <laughs> ต่อให้ผมกดตาหน้าผมจะแพ้ภายในแบบ10กว่านาทีนะ โอ้กว่าผมจะได้ดาวนี้มานี่25นาทีบวกๆจะร้องไห้โอเคเป็น Supreme 75 ดาวนะดาววนอีกแล้วครับ แล้วก็เป็น MVP ด้วยนะสำหรับตานี้โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไปละ